ว่ากันว่ากว่าจะมาถึงวันนั้นเนี่ยนะครับสเปนยุคทองนะฮะ สเปนในภาพจำของหลายๆคนก็ถ้าพูดตรงๆนะฮะหมูสนามจริงสิงสนามซ้อมเป็นแบบนี้มานับหลายสิบปี หรือแม้กระทั่งในฟุตบอลโลกครั้งหลังๆนะครับที่มันถูกหยิบยกมาเปรียบเทียบกันอ่ะอย่างเช่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ก็ได้ครับพวกเขาเริ่มต้นด้วยความพ่ายแพ้แล้วก็ตกรอบแรก แต่สิ่งที่มันน่าสนใจมากกว่านั้นก็คือฟุตบอลโลก สองพันสิบ ก็เริ่มต้นด้วยความพ่ายแพ้ครับแต่ทำไม ถึงจบด้วยการเป็นแชมป์โลก
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้าครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือนะครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลครับฝากกด subscribe กดติดตามกับช่องของเราด้วยนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Main Stand Thailand นะครับแล้วก็ถ้าเจอกันทาง Facebook แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับแฟนเพจของเราด้วยนะครับ Main Stand ครับ วันนี้เรื่องราวของทีมชาติสเปนครับสเปนยุคทองนะฮะโอเคครับมันอาจจะต้องย้อนกลับไปในช่วงของการเป็นแชมป์ยูโร สองพันแปด แต่ถ้าจะเอาให้มันเห็นภาพแบบเด่นชัดจริงๆนะครับมันน่าจะเป็นฟุตบอลโลก สองพันสิบ ครับที่เราได้เห็นวิธีการที่มันชัดเจนสไตล์การเล่นแบบติกิตากะว่ากันว่ากว่าจะมาถึงวันนั้นเนี่ยนะครับสเปนในภาพจำของหลายๆคนก็ถ้าพูดตรงๆนะฮะหมูสนามจริงสิงสนามซ้อมเป็นแบบนี้มานับหลายสิบปีเกียรติยศเดียวที่พวกเขาเคยทำได้ก่อนจะถึงยุคทองนะครับก็คือแชมป์ยูโร หนึ่งเก้าหกสี่ ซึ่งยาวนานมากครับ หรือแม้กระทั่งในฟุตบอลโลกครั้งหลังๆนะครับที่มันถูกหยิบยกมาเปรียบเทียบกันอ่ะอย่างเช่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ก็ได้ครับพวกเขาเริ่มต้นด้วยความพ่ายแพ้แล้วก็ตกรอบแรก แต่สิ่งที่มันน่าสนใจมากกว่านั้นก็คือฟุตบอลโลก สองพันสิบ ก็เริ่มต้นด้วยความพ่ายแพ้ครับแต่ทำไม ถึงจบด้วยการเป็นแชมป์โลกตรงนี้แหละครับ มันน่าจะหยิบยกเรื่องของวิธีการแนวความคิดที่สามารถปฏิวัติทีมชาติสเปนได้ครับเข้าสู่ยุคทองอย่างแท้จริงครับ ผมเริ่มที่การเปรียบเทียบ สองยุคก่อนครับ บอลโลกปี เก้าสิบแปด กับบอลโลกปี สองพันสิบ ถูกมองว่าเริ่มต้นคล้ายๆกันมีความเหมือนกันมากครับนั่นคือมันเป็นช่วงที่สโมสรของสเปนนั้นสร้างความยิ่งใหญ่ครับ ก่อนฟุตบอลโลกปี เก้าสิบแปด นะครับปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด บาร์เซโลนาเป็นแชมป์คัพวินเนอร์สคัพ และขณะที่ซัมเมอร์ปี เก้าแปดนั่นนะครับเรอัล มาดริดเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ ซึ่งตัวหลักของทีมชาติสเปนชุด เก้าแปด เนี่ยก็มาจากแกนหลักของทั้งสองทีมเนี่ยแหละครับ ฝั่งมาดริดอาจจะนำด้วยราอูล กอนซาเลส โคเซ กูตี เฟร์นันโด เอโร ฝั่งบาร์เซโลนาก็ลุยส์ เอนริเก้ เป๊ป กัวร์ดิโอลา รายชื่อเหล่านี้เนี่ยบอลสมองล้วนๆครับ ซึ่งหมายความว่าโมเดลในการเลือกใช้นักเตะทีมชาติสเปนในทัวร์นาเมนต์ใหญ่นะครับ มันก็มาจาก สอง ทีมนี้เป็นหลักครับบอลโลกปี เก้าแปด นับรวมนะครับ มีนักเตะจากเรอัล มาดริดและบาร์เซโลนารวมกันถึง สิบสาม คน ส่วนปี สองพันสิบ ครับ รวมกัน สิบสอง คน ซึ่งการออกสตาร์ทของทั้งสองครั้ง ปี เก้าแปด และ สองพันสิบ เหมือนกันครับ ปี เก้าแปด พวกเขาแพ้ต่อไนจีเรีย สองประตูต่อสาม ปี สองพันสิบ แพ้สวิตเซอร์แลนด์ ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง แต่ปลายทางครับ คนละเรื่องเลย บอลโลกปี เก้าแปด พวกเขาตกรอบแรกครับ แบบสุดช็อกเลย แต่ปี สองพันสิบ เนี่ยแม้ว่าจะเริ่มต้นด้วยความพ่ายแพ้ แต่หลังจากนั้นก็เดินเครื่องไปเรื่อยๆครับ จนไปถึงนัดชิงชนะเลิศ ชนะเนเธอร์แลนด์ หนึ่งศูนย์ ในช่วงของการต่อเวลา คว้าแชมป์โลกได้สำเร็จ สิ่งที่มันน่าสนใจก็คือมันเกิดอะไรขึ้นครับ มันมีการเปลี่ยนแปลงตรงจุดไหน หรือวิวัฒนาการแบบไหนครับ ที่ความเหมือนของทั้งสองปีนี้ผลลัพธ์แตกต่างกันอย่างสุดขั้ว คนหนึ่งที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ครับคือดาบิด บีย่าครับ บีย่าเนี่ยเหมือนเป็นนักเตะคาบเกี่ยวระหว่างยุคล้มเหลวกับยุคสำเร็จครับ เขาเล่นฟุตบอลอาชีพมาตั้งแต่ปี สองพัน ครับ อยู่ในช่วงของความล้มเหลวในยูโร สองพัน ยูโร สองพันสี่ ฟุตบอลโลก สองพันสอง รวมถึงฟุตบอลโลก สองพันหก แต่หลังจากที่เติบโตขึ้นมาครับ ย้ายมาเล่นกับบาเลนเซีย ยิงประตูเยอะแยะมากมาย จนกลายเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมชาติสเปน และอยู่ในชุดแชมป์ยูโร สองพันแปด ต่อเนื่องฟุตบอลโลก สองพันสิบ จนมาถึงยูโร สองพันสิบสอง ครับ ความคิดเห็นของบิย่าคือตอนที่เขาเริ่มต้นเป็นนักเตะอาชีพใหม่ๆครับ ทีมชาติสเปนนั้นให้ความสำคัญกับเรื่องกายภาพมากเกินไปครับ คือสนใจแต่เรื่องของความแข็งแกร่งของร่างกายความฟิต เพราะว่ามีแนวคิดว่าฟุตบอลโลกหรือฟุตบอลทัวร์นาเมนต์สั้นๆเนี่ยมันคือเกมการแข่งขันที่เน้นผลลัพธ์มากกว่าวิธีการ ซึ่งชาติอื่นอาจจะถูกนะครับ ไอ้ตรรกะตรงนี้เนี่ยมันเฉพาะทางจริงๆครับ บางทีมอาจจะได้ เน้นความฟิตเน้นสภาพร่างกายแข็งแกร่งเข้าไว้เน้นผลลัพธ์เพราะว่าระยะทัวร์นาเมนต์มันสั้นมาก แต่ก็ไม่ใช่ทุกทีมครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือสเปนครับ สเปนไม่ได้มีจุดแข็งในเรื่องของความแข็งแกร่งหรือเกมรับหรือการเล่นสวนกลับ แต่พวกเขามีจุดแข็งคือ ball control ครับ ผ่านกลุ่มนักเตะที่เต็มไปด้วยทักษะความสามารถเทคนิคแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเมื่อพวกเขาไม่ได้ใช้แนวทางที่ตัวเองถนัดที่สุด สิ่งที่ตามมาก็คืออาการแบบภาวะพะวงครับ จะเล่นบุกก็บุกไม่สุด จะรับก็รับไม่แน่น และมันเป็นจุดที่เดวิด บิยาคิดว่านี่คือเหตุผลครับที่ทำให้สเปนนั้นตกม้าตายเสมอครับใน ทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆเรื่องนี้สอดคล้องกับสิ่งที่ฮาเวียร์ เคเมนเต้บอกไว้ครับเคเมนเต้คือโค้ชทีมชาติสเปนชุดฟุตบอลโลกปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ให้สัมภาษณ์หลังจากที่ตกรอบแรกนะครับบอกว่าทีมของเขาเนี่ยเสียขวัญครับจากการออกสตาร์ทด้วยความพ่ายแพ้ไนจีเรีย ซึ่งจุดนี้เนี่ยมันนำมาถึงความไม่แน่ใจครับไม่แน่ใจในแนวทางตัวเอง สเปนไม่ได้ประมาทครับแต่พวกเขาเนี่ยประหม่าที่ต้องเจอกับนักเตะไนจีเรียที่อยู่ในยุคทองก็ว่าได้ครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นสองปีเนี่ยไนจีเรียเพิ่งคว้าแชมป์โอลิมปิกเกมส์ที่แอตแลนตาปีเก้าหกเต็มไปด้วยนักเตะเทคนิคเยอะแยะมากมายครับเจเจโอโกชาเอ็นวันโกคานู ซึ่งนัดนั้นเนี่ยสเปนออกนำด้วยนะครับ สองหนึ่ง เพียงแต่ว่าพอขึ้นนำแล้วนะครับก็กลับมาเน้นเกมรับเพื่อรักษาสกอร์สุดท้ายนะครับการเล่นในแนวทางที่ตัวเองไม่ได้ถนัดที่สุดมันเลยทำให้พลาดเสียสองประตูครับและทำให้ไนจีเรียนั้นพลิกแซงกลับมาชนะ สามสอง ซึ่งสามประตูของไนจีเรียก็มาจากจังหวะสวนกลับการทุ่มไกลลูกเตะมุมมันคือการเอาชนะผ่านแท็กติกภายในโอกาสไม่กี่ครั้งเท่านั้น นั่นคือความแตกต่างครับถ้าเรามองว่าปีเก้าแปดกับปีสองพันสิบ มันเกิดอะไรขึ้นบ้างเพราะในปีสองพันสิบครับแม้ว่าจะเริ่มต้นด้วยความพ่ายแพ้ต่อสวิตเซอร์แลนด์ก็ตามแต่สเปนกลายเป็นทีมที่เชื่อมั่นในการครองบอลครับไม่ว่าจะสถานการณ์เป็นแบบไหนจะขึ้นนำจะตามหลังไม่สำคัญครับพวกเขาต้องเป็นฝ่ายควบคุมเกมให้ได้พาบอลขึ้นไปข้างหน้าจ่ายบอลด้วยความแม่นยำในระยะสั้นและหาจังหวะเข้าทำด้วยความเฉียบคม ในรูปแบบที่เรียกกันโดยรวมก็คือ Tiki-Taka เนี่ยแหละครับ ซึ่งเป็นแผนงานที่ตอบโจทย์มากครับ เพราะวิธีการตรงนี้เนี่ยมันมาจากเนื้อในของนักเตะสเปนทุกๆคนครับที่โตมาด้วยเทคนิคการผ่านบอลคล้ายๆเป็น ดี เอ็น เอ ที่ฝังอยู่ในตัวอยู่แล้ว Tiki-Taka คือแท็กติกที่ถูกสร้างขึ้นมาและกลายเป็นเครื่องหมายการค้าของเป๊ป กัวร์ดิโอลาครับในฐานะกุนซือของบาร์เซโลนาซึ่งเข้ามาคุมทีมในปี สองพันแปด และวิธีการดังกล่าวเนี่ยก็ถูกต่อยอดมาจากศูนย์ฝึกเยาวชนลามาเซียอันเลื่องชื่อของพวกเขานั่นแหละครับปรัชญาก็คือครั้งหนึ่งครับฮอเก้บานดาโน่ครับตำนานของเรอัล มาดริดกองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาและเคยเป็นหนึ่งในบอร์ดบริหารของมาดริดด้วยนะครับถึงขั้นว่าต้องยอมครับยอมชื่นชมครับว่า ถ้าจะให้หาคำจำกัดความของ Tiki-Taka นะครับบานาโน่บอกว่ากล้าทำกล้าหาญสวยงาม สร้างสรรค์และเฉียบขาดครับโอ้โหชัดเจนมาก ซึ่งจากจุดเริ่มต้นเนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปที่โยฮัน ครัฟเนี่ยแหละครับตำนานของบาร์เซโลนาอดีตนักเตะเทวดาของเนเธอร์แลนด์ครัฟพูดถึงวิธีการดังกล่าวครับที่ถูกผลักดันมาใช้ในศูนย์ฝึกลามาเซียครับครัฟบอกว่าวิธีการเล่นในแบบบาร์เซโลนาเนี่ยมันต้องออกมาจากความสุขของคนที่ชอบเล่นฟุตบอลอย่างแท้จริงครับสิ่งสำคัญที่สุดคือมาตรฐานทางเทคนิคต้องสูงครับและสิ่งเหล่านี้ครับทำให้เราฝึกเด็กๆได้ตั้งแต่อายุยังน้อยโดยไม่ต้องรอให้ร่างกายของพวกเขานั้น แข็งแรงหรือแข็งแกร่งเหมือนผู้ใหญ่ครับครัฟเล่าต่อครับว่าเราไม่เคยมาหาว่าเฮ้ยใครสามารถวิ่งร้อยหลาได้ภายในเก้าวินาทีเพราะมันไม่ใช่เรื่องสำคัญครับทำได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ เด็กที่วิ่งไม่เร็วไม่แข็งแรงก็สามารถฝึกสร้างกันได้ครับ ในเมื่อไอ้เรื่องของเทคนิคการจ่ายบอลการเคลื่อนที่ต่างๆมันคือเรื่องพื้นฐานส่วนที่เหลือเนี่ยสมรรถนะทางร่างกายความแข็งแกร่งความฟิตไปฝึกกันได้ครับเมื่อคุณโตขึ้น และการฝึกแบบนั้นแหละครับทำให้บาร์เซโลนาเจอกองกลางยุคทองครับสามคนของเขาชาบีเอนเดสเอนเดสอิเนียสตาเซคิโอบุสเกต และเมื่อคุณมีฐานที่เป็นสามกองกลางระดับโลกแบบนี้ครับ และครอบครองบอลได้อย่างเชื่องเท้าออกบอลได้อย่างแม่นยำเคลื่อนที่อย่างไหลลื่นแทบจะไม่เสียบอลเลยคุณก็จะสามารถเติมเต็มในคุณภาพส่วนอื่นๆได้ สเปนในชุดฟุตบอลโลกปี สองพันสิบ ครับนำมาโดยกุนซือก็คือบิเซนเต้ เดบอสเก้ก็เลือกใช้พื้นฐานของ Tiki-Taka เนี่ยแหละครับเอามาใช้ซึ่งในทีมชุดนั้นเนี่ยเต็มไปด้วยนักเตะรูปร่างไม่ได้สูงใหญ่มากครับหลายๆคนเนี่ยสูงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าๆเท่านั้นชาบีอิเนียสตา นอกจากนี้ยังมีเคซุสนาบาสเชสฟาเบกัสควนมาตาดาบิดซินบาเปโดโรดิเกสรวมถึงดาบิดบิยาด้วย รูปร่างไม่ใช่ปัญหาเลยครับในเมื่อคุณมั่นใจกับแนวทางของตัวเอง พวกเขาไม่เคยสนใจครับว่าจะต้องเล่นตั้งรับหรือสวนกลับ เพราะสุดท้ายแล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือการครองบอลครับตามสไตล์ Tiki-Taka เนี่ยแหละครับนี่คือหัวใจสำคัญครับที่ทำให้ทีมนั้นสามารถครอบครองบอลได้โดยใช้เทคนิคที่เหนือกว่าและความคล่องตัวของแต่ละคนแต่ละตำแหน่งเพื่อเอาชนะคู่ต่อสู้ซึ่งนักเตะตัวเล็กๆของสเปนเนี่ยตอบโจทย์อยู่แล้วครับตามตำราฟุตบอลนี้ ดาบิด วิยาบอกอีกครับว่ามันมีช่วงเวลาที่มันเหมาะสมที่สุดครับสมบูรณ์แบบมากเรามีโค้ชที่สร้างทีมและเชื่อมั่นในสไตล์นั้นเรามีผู้เล่นในสไตล์นั้นเยอะแยะมากมาย คล่องแคล่วเทคนิคดีออกบอลแม่นเคลื่อนที่ได้ สไตล์คือการมีลูกบอลอยู่กับเท้าเป็นส่วนใหญ่ครับเพื่อไม่ให้เสียบอลเราไม่ต้องรีบร้อนอะไรให้ไปถึงเป้าหมายเราพยายามสร้างบทละครโดยไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องมีลูกยาวเก็บบอลทุกครั้งส่งบอลระหว่างมิดฟิลด์อย่างแม่นยำ และ พาเกมขึ้นไปเคลื่อนที่ขึ้นไปจนสบโอกาสที่จะทำประตูได้ แน่นอนครับบาร์เซโลนาคือต้นแบบเป๊ป กัวร์ดิโอลาคือคนที่สร้าง Tiki-Taka ขึ้นมาแต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าบิเซนเต้ เดบอสเก้ก็สมควรได้รับเครดิตเช่นกันในฐานะการคุมทีมชาติสเปนชุดนั้น เขาอ่านสถานการณ์และคุณภาพของนักเตะได้อย่างเฉียบขาดครับ ก่อนฟุตบอลโลกจะเริ่มต้นครับมันก็มีคำถามเกิดขึ้นว่าอ่ามันมีการเปลี่ยนแปลงบางตำแหน่งครับเพราะก่อนหน้านั้นสเปนเพิ่งคว้าแชมป์ยูโรสองพันแปดมา ซึ่งทีมมันก็ดีอยู่แล้วครับแต่จู่ๆเดบอสเก้ก็ปรับเปลี่ยนเล็กน้อยหนึ่งในนั้นคือตำแหน่งมิดฟิลด์เชิงรับครับเขาพาบุสเกตเข้ามาแทนที่ของมาร์กอสเซนนา เดบอสเก้ยอมรับครับว่าการเปลี่ยนแปลงทีมชุดนั้นเนี่ยเป็นเรื่องยากมากๆครับเพราะว่าชุดแชมป์ยูโรสองพันแปดเนี่ยมันยอดเยี่ยมเหลือเกินครับปีนั้นเนี่ยโค้ชคือลุยส์อาราโกเนสครับ ซึ่งมาร์กอสเซนนาก็แจ้งเกิดอย่างเต็มตัวครับ เดบอสเก้บอกว่าผมรู้ครับว่าเซนนาเก่งขนาดไหน แต่ผมก็มีเหตุผลครับที่ต้องแสดงให้ทุกคนเห็นว่าบูสเกตเนี่ยจะเป็นสิ่งใหม่ที่นำมาซึ่งสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า และเราก็ตัดสินใจกันแล้วว่าบูสเกตเป็นนักเตะที่ดีกว่าจริงๆครับ เดบอสเก้เปลี่ยนแปลงทีมเพิ่มวิธีการบางอย่างจากชุดแชมป์ยูโร สองพันแปด ลงไป แม้ว่าจะมี Tiki-Taka เป็นวิธีการหลักครับ แต่เรื่องของการจัดตัวเนี่ยเขาก็มีความหลากหลายมากขึ้นครับ บางเกมเขาใส่กองกลางลงพร้อมกัน ห้า คนโดยไม่มีปีกธรรมชาติเลย บางเกมก็ยัด สอง กองหน้าลงไปครับ ทั้งเฟร์นันโด ตอเรสและดาวิดบียา ขณะที่บางเกมก็ไม่ใช่กองหน้าตัวเป้าเลยครับ แต่ขยับเอากองกลางอย่างเชส ฟาเบกัสขึ้นไปยืนสูงในตำแหน่ง false nine อย่างที่เราคุ้นหูกันนั่นแหละครับ ไม่ต่างกับแดนกลางและแนวรับครับที่ใช้นักเตะแต่ละคนในรูปแบบที่แตกต่างกันไปครับ บางเกมใช้ตัวรับเยอะครับ บางเกมก็เอาปีกมายืนเป็นแบ็กบ้าง บางครั้งก็เล่นในระบบสามเซนเตอร์ฮาฟ สิ่งเหล่านี้มันสะท้อนให้เห็นครับว่าไอ้ตัวเลขของระบบเนี่ยนะฮะที่เราเห็นกันตามหน้าสื่อเนี่ย สี่ สี่ สอง สี่ สาม สาม สี่ สอง สาม หนึ่ง สาม ห้า สอง อะไรก็ว่ากันไป มันสามารถยืดหยุ่นได้ครับ ตามความเหมาะสม แต่สิ่งหนึ่งที่สเปนชุดนั้นไม่เคยเปลี่ยนก็คือ วิธีการครับ พวกเขามาแบบตั้งใจมากครับ ครอบครองบอลให้ได้ เพื่อจะทำให้คุณนั้นควบคุมเกมได้ และพวกเขาก็ใช้วิธีการนั้นแหละครับ เดินหน้าไปเรื่อย ชนะ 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 แม้ว่าจะเจอบททดสอบอยู่เรื่อยๆครับ แต่ก็ไปถึงเส้นชัยได้สำเร็จ การเริ่มต้นครับ แพ้สวิตเซอร์แลนด์ จากจุดนั้นแหละครับ มันก็เหมือนจะเข้าอีรอบเดิม หลายคนก็บอกโอ้โห ต่อบอลกันเยอะเกินไป น่าเบื่อ บิเซนเต้ ลิซาราซูครับ อดีตแบ็กซ้ายทีมชาติฝรั่งเศส ชุดแชมป์โลกปี เก้าแปด นะครับ เคยวิจารณ์หลังจากที่สเปนแพ้สวิตในนัดเปิดสนามนะครับ เขาบอกว่าฟุตบอลสเปนเนี่ยเหมือนความรักของหนุ่มสาวแบบ puppy love อ่ะ คือมันมีแต่ความรักครับ แต่ไม่มีเซ็กส์ มันไม่ใช่เรื่องไม่ดีหรอกนะ ถ้าว่าถ้าเปรียบฟุตบอลเป็นความรักเนี่ย มันก็ต้องมีช่วงเวลาที่มันแบบเผ็ดร้อนบ้าง อารมณ์ประมาณว่าคุณแต่จะส่งบอลไปมาอย่างเดียวไม่ได้ จะมีแต่ความรักอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องมีจังหวะที่มันแบบเผด็จศึกบ้าง โจมตีบ้าง เผ็ดร้อนบ้าง นั่นคือความรัก มันต้องมาพร้อมกับเซ็กส์ นั่นคือมุมมองของลิซาราซูนะครับ อย่างไรก็ตามครับ อย่างที่บอกครับว่า แนวความคิดณวันนั้นเนี่ย มันไม่เหมือนปี เก้าแปด แล้วครับ เพราะว่าทุกคนนั้นเชื่อมั่นในวิธีการของตัวเอง สิ่งที่บิเซนเต้ เดบอสเก้บอกลูกทีมก็คือ ไม่ต้องเสียขวัญ ฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้แหละ เราต้องเดินหน้าในเกมถัดไปครับ พยายามเอาชนะและเชื่อมั่นในสิ่งที่ทีมมีครับ วิธีการ สปิริต นั่นแหละ มันจะพาคุณไปสู่อนาคตที่ดีได้ ในโลกของฟุตบอลเนี่ย คุณมีเรื่องให้ทำและแก้ไขตลอดเวลา แต่สิ่งสำคัญคืออะไรรู้ไหมครับ เดบอสเก้บอกว่า คุณต้องแก้ไขมันให้ทันเวลาด้วย เราจะไม่มัวมาโทษนะครับว่าเราโชคร้ายอย่างนั้นอย่างนี้ สิ่งควรทำก็คือ กลับมาคิดครับไตร่ตรองกันหน่อยทำให้มันมากขึ้น เพราะสุดท้ายแล้วความจริงก็คือเรายังมีโอกาสที่จะแก้ไขให้มันถูกต้องครับ ซึ่งสอดคล้องกับคำพูดของดาบิดบิยาครับหลังจากจบเกมแพ้สวิตเซอร์แลนด์ครับบิยาบอกว่าเรารีบกลับมาแก้ไขจุดบอดเลยครับแต่เราไม่เคยคิดเปลี่ยนแปลงเรื่องสไตล์การเล่นหรือวิธีการของเราเราไม่สนใจสิ่งที่หลายคนวิจารณ์ครับทุกคนในทีมรู้ว่าเรายังอยู่บนเส้นทางที่มันถูกต้องเราดีกว่าสวิสในแง่ของคุณภาพของเกมเราสร้างโอกาสได้มากถึงสามสิบห้าครั้งนั่นหมายความว่าเราจะเล่นด้วยวิธีการแบบนี้ต่อไป และเราก็เชื่อมั่นในสไตล์ของตัวเองอย่างที่สุดครับ นั่นแหละครับคือสิ่งแตกต่างระหว่างทีมในชุดปีเก้าสิบแปด กับสองพันสิบ แม้ว่าจะเริ่มต้นด้วยความพ่ายแพ้เหมือนกัน แต่ในขณะที่ปีเก้าสิบแปดนั้นเล่นด้วยความแบบไม่เป็นตัวของตัวเองครับพยายามเน้นในเรื่องของวิธีการความแข็งแกร่งกายภาพความฟิต แต่ปีสองพันสิบนั้นยังคงยึดมั่นครับถ้าเราจ่ายบอลดีถ้าเรามีความแม่นยำถ้าเราเคลื่อนตัวได้ดี ทำต่อไปครับ และผลลัพธ์มันก็แตกต่างจริงๆด้วยประสิทธิภาพของสเปนนะครับพวกเขาเริ่มต้นตั้งลำได้เดินหน้าผ่านรอบแรกไปถึงรอบน็อกเอาท์และตั้งแต่รอบน็อกเอาท์นะครับพวกเขาชนะคู่แข่งโดยไม่เสียประตูเลยแม้แต่ลูกเดียวจนไปถึงนัดชิงชนะเลิศครับที่เอาชนะเนเธอร์แลนด์ได้ หนึ่งศูนย์ นี่คือช่วงเวลาที่ perfect ที่สุดของฟุตบอลสเปนอย่างแท้จริงครับ การมีนักเตะที่ตอบโจทย์กับแท็กติกและวิธีการที่หลายๆทีมณตอนนั้นยังจับทางไม่ได้แก้ลำไม่ทัน ที่สุดแล้วคือการ ยึดมั่น ในความคิดของตัวเองเนี่ยแหละครับซึ่งมันเป็นจุดแข็งที่สุดของทีมชาติสเปนสุดท้ายพวกเขาก็ลบคำสบประมาทได้ครับ และมันกลายเป็นยุคทองต่อเนื่องของพวกเขา ทุกอย่างมาพร้อมกันครับ วิธีการแนวความคิด ช่วงเวลา มันจึงทำให้สเปนนั้นก้าวสู่ความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ครับ สาวกกระทิงดุคิดยังไงบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามนะครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะครับ Main Stand Thailand ครับขอบคุณอีกครั้งครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ชื่นชมคอนเทนต์ของเรานะครับผ่านทางช่องทางของ Main Stand Thailand นะครับตอนนี้กำลังเดินหน้าเข้าสู่หลัก ห้าแสน ซับแล้วอยากถึงเร็วๆนะครับใครที่เข้ามาดูแล้วเอ้ยยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกับช่องของเราด้วยนะครับรวมถึงช่องทาง podcast นะครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast นะครับแล้วก็ถ้าใครพลาดคอนเทนต์ดีๆนะฮะเรายังมีอีกเยอะแยะมากมายครับตามเข้าไปดูได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ